สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสอนศิลป์สุดสัปดาห์ในวันนี้นำท่านผู้ชมมาชมงานจิตรกรรมไทยแบบร่วมสมัยนะคะซึ่งศิลปินสร้างสรรค์ขึ้นด้วยความศรัทธาที่มีต่อองค์พระพิฆเนศกับการแสดงผลงานในชุดโอมศรีคเนสายะนมัสค่ะ โอมศรีคเนสายะนมัสเป็นบทนำที่ใช้สวดบูชาพระพิฆเนศที่มนูจันทรสอนนำมาตั้งชื่อของการแสดงผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยนำลักษณะพระพิฆเนศจากตำรามาผสานกับจินตนาการของศิลปินซึ่งได้เปลี่ยนแนวการทำงานจากจิตรกรรมสากลแนวอิมเพรสชันนิสต์มาจับงานจิตรกรรมไทยเนื่องจากมีความผูกพันมานับตั้งแต่เด็ก ดังนั้นผลงานทั้งหมดนี้จึงเป็นผลงานที่แสดงให้เห็นถึงพลังความศรัทธาที่มีต่อเทพแห่งความสำเร็จผ่านลายเส้นและบรรยากาศในแบบจิตรกรรมไทยร่วมสมัย
จากการที่ผมได้ไปสักการะบูชา สถานที่ เกี่ยวกับการกราบไหว้พระพิฆเนศ แล้วผมจะรู้สึก บางสิ่งบางอย่างที่ ที่ผมอยากจะนำกลับมานำเสนอเป็นผลงาน ในสรุปรวมๆก็ก็คือว่าผมรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในองค์ท่าน
ผลงานที่นำมาจัดแสดงไม่เพียงแต่เป็นการสะท้อนความศรัทธาเฉพาะตัวของศิลปินเท่านั้น แต่ยังบอกเล่าเรื่องราวความศรัทธาของกลุ่มคนที่เข้าไปกราบสักการะตามความเชื่อโดยถ่ายทอดในบรรยากาศที่เป็นวิถีชีวิต ขณะที่ภาพนี้เป็นการนำเอาลักษณะเด่นและสีสันของพระพิฆเนศที่แตกต่างกันตามปางประจำวันเกิดแปดวันโดยวันพุธนับแยกเป็นกลางวันและกลางคืนมาผสานกับเทคนิคการสร้างพื้นผิวแบบจิตรกรรมฝาผนัง แต่ผลงานบางชิ้นก็สร้างสรรค์โดยใช้สีดำและสีแดงเพื่อแสดงพลังอำนาจให้ดูน่าเกรงขาม ส่วนผลงานขนาดเล็กนำเสนอด้วยการสร้างร่องรอยสีด้วยการปล่อยให้สีไหลลงมาเคลือบทับผลงานบางส่วนเพื่อให้งานดูน่าสนใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าในวันตรัสรู้ซึ่งเป็นผลงานชุดที่สร้างสรรค์ขึ้นก่อนชุดพระพิฆเนศ โดยใช้เทคนิคแปรงปาดทิ้งเนื้อสีจำนวนมากไว้บนผ้าใบเพื่อสร้างพื้นผิวให้เกิดความน่าสนใจ และการบีบเกสโซ่ทับซ้อนจนเกิดเป็นลักษณะลายก้นหอยของพระศก โดยนำเสนอในมุมมอง Bird Eye View เพื่อสื่อให้เห็นถึงตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นการผสานเรื่องราวตามตำนานและถ่ายทอดออกมาตามจินตนาการของศิลปินเพื่อแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาที่มีต่อองค์เทพนะคะและสำหรับนิทรรศการในครั้งนี้จะจัดแสดงเรื่อยไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะที่ชั้นสองศูนย์การค้า River City ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ